อนาคตของชาติเริ่มต้นที่ก้าวแรกการพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างถูกวิธีจึงเป็นหัวใจสำคัญ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรี ได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านเด็กและเยาวชนณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลปัทวีอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กและส่งเสริมให้เด็กได้รับการพัฒนาในทุกด้านทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์และสติปัญญา ตลอด ห้า วันของการอบรม ผู้เข้าร่วมได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง ช่วงแรกเราได้เรียนรู้การออกแบบสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนตามแนวทาง วงล้อแห่งการเรียนรู้ไฮสโคปที่เน้นให้เด็กเป็นศูนย์กลาง โดยมีการจัดมุมประสบการณ์ที่ส่งเสริมพัฒนาการทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่มุมหนังสือมุมศิลปะมุมวิทยาศาสตร์ มุมบล็อกและมุมบ้าน ต่อมาผู้เข้าร่วมได้ฝึกฝนการสังเกตและประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างรอบด้านทั้ง สี่ ด้าน ร่างกายอารมณ์สติปัญญาสังคม และยังได้ทำความเข้าใจทักษะสำคัญอย่าง เอฟ Executive Functions ที่ช่วยฝึกการจดจ่อและการคิดวิเคราะห์ของเด็กอีกด้วยโครงการนี้ไม่เพียงแต่พัฒนาบุคลากร แต่ยังสร้างเครือข่ายและความเข้าใจที่ดีระหว่างสถานพัฒนาเด็กพ่อแม่และชุมชน เพื่อร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์อนาคตที่ดีที่สุดให้กับเด็กปฐมวัยในจังหวัดจันทบุรี เพราะการลงทุนที่ดีที่สุด คือการลงทุนในอนาคตของลูกหลานของเรา
รู้สึกว่าโครงการนี้คือว่าขอบคุณที่ให้ศูนย์เด็กเล็กปัตตานีนะคะในการมาลงทำกิจกรรมค่ะคือเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับเด็กเล็กก็คือศูนย์เด็กเล็กของเรา
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าเล็กเห็นศูนย์เด็กปัทวีของเราเป็นเป็นศูนย์ที่ มาร่วมพัฒนาร่วมโครงการค่ะ ก็ ข้างหน้าถ้ามีอีกก็มามาอีก
อืม ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ <laughs> ที่มาปรับเปลี่ยนห้องให้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปัทวีค่ะ ดีใจค่ะ แล้วก็เด็กได้มีระเบียบมากขึ้น แล้วก็ได้ห้องที่ ที่สว่างเหมาะสำหรับการเล่นมุม ให้กับเด็กประถมของเด็กค่ะ เด็กเล็กค่ะ